สนับสนุนโดยยูโรคัสตาร์ดเค้กสะดวกอร่อยทุกที่ทุกเวลา เรื่องคุยเยอะใช้แล้วคุ้มจาก วัน ทู Call เหมาเหมา
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมยังคงอยู่กับ Polly Mango ค่ะ ต้องบอกว่าช่วงหน้าฝนนี้นะคะ เป็นฤดูกาลของการประกวดด้วยค่ะ กับเวทีนางแบบ Elite Model Look Thailand ปี สองพันสิบ นะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะเป็นการเกาะติดกิจกรรมการเก็บตัวของพวกเขาค่ะ เขาบอกกันว่าทั้งเซ็กซี่หวาดเสียวแล้วก็สมบุกสมบันด้วยค่ะ
วันนี้ MangoTV พาคุณผู้ชมล่องใต้มาที่จังหวัดกระบี่ กับบรรยากาศการเก็บตัวของ สามสิบ สาวงาม ผู้เข้ารอบการประกวด Elite Model Look Thailand สองพันสิบ แต่เขาบอกเลยนะคะว่าไม่เริดเริดเชิดเชิดเหมือนการเก็บตัวของนางงามหรือนางแบบทั่วไป แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นต้องตามไปชมกันค่ะ เริ่มต้นกับการพัฒนาบุคลิกภาพของสาวๆ สูงยาวเข่าดี โดยวิทยากรมากประสบการณ์ มาสอนทั้งการเดิน การหมุนตัว การเดินแบบมี prop การโพสท่าถ่ายภาพหลายอารมณ์ ทั้งสดใสแอ๊บแบ๊ว สนุกสนานร่าเริง ไปจนถึงเซ็กซี่เย้ายวนใจค่ะ เห็นมาดมั่นปราดเปรียวกันทุกคนแบบนี้นะคะ แต่ก็มีข้อบกพร่องกันหลายจุดเหมือนกันค่ะ
ก็เราก็ไปปรับใช้ของเราอะค่ะให้ดีค่ะ แต่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไรเพราะความเคยชินน่ะค่ะ การเดินแล้วก็โพสอะค่ะ
ค่ะก็มีติเรื่องการเดินอะนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้เข้ามาเวิร์กช็อปเนี่ยทำให้เรารู้ถึงจุดบกพร่องของตนเองอะค่ะ ก็นำจุดบกพร่องที่อาจารย์เนี่ยค่ะ ได้บอกก็ได้ทำเวิร์กช็อปเนี่ยมาปรับใช้ในการประกวดในวันจริงค่ะ
เรียนกันหนักแล้วก็ได้เวลาออกไปเที่ยวในเมืองกระบี่กันแล้วค่ะ โดยเริ่มต้นที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งกระบี่ ซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์และเลี้ยงดูสัตว์ทะเล ทั้งปลาทะเลหลากหลายสายพันธุ์ ม้าน้ำ ปะการัง ไปจนถึงตะพาบขนาดยักษ์หลายสิบตัว จากนั้นก็ถึงเวลาที่สาวๆทุกคนรอคอยค่ะ นั่นก็คือการสักการะศาลหลักเมืองคู่บ้านคู่เมืองของกระบี่ ก็ดูแล้วกันนะคะว่าทุกคนตั้งอกตั้งใจขอพรกันขนาดไหน ไม่บอกก็รู้ค่ะว่าขอพรเรื่องอะไรกัน และเป็นเพราะต้องถอดรองเท้าขึ้นศาลนะคะ ก็เลยทำให้เราได้เห็นภาพความลำบากของสาวๆแบบนี้ค่ะ ไม่ทันได้หายเหนื่อยก็ไปทำกิจกรรมปล่อยปูดำกันต่อที่แม่น้ำกระบี่ค่ะ หรือที่เขาเรียกกันว่าทะเลใน โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประสิทธิ์โอสถานนท์เดินทางมาร่วมทำบุญด้วย ปิดท้ายความเหน็ดเหนื่อยเอ้ยความสนุกของวันแรกกันด้วยการรับประทานอาหารพื้นเมือง พร้อมกับชมการแสดงพิเศษจากชาวพื้นเมืองกระบี่ค่ะ วันที่ สอง ของการเก็บตัวดูจะทรหดไม่แพ้วันแรกค่ะ เริ่มต้นด้วยการถ่ายทำแฟชั่นชุดบิกินี่สีดำตัวจิ๋วบนเรือลำเท และมีฉากหลังเป็นภูเขา ท้องฟ้า และทะเลที่สวยงามของกระบี่ ก่อนจะย้ายไปปักหลักถ่ายทำกันที่ทะเลแหวก ซึ่งก็เรียกความสนใจจากนักท่องเที่ยวได้อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ปิดท้ายแฟชั่นบิกินี่กันที่หาดไร่เลค่ะ โดยมีเรือหัวโถง เอกลักษณ์ของท้องทะเลกระบี่เป็นฉากหลัง เพิ่มสีสันให้กับแฟชั่นเซตนี้ได้มากเลยทีเดียว ยังค่ะ ยังไม่หมดง่ายๆ ก็บอกแล้วว่าไม่เหมือนเวทีไหนๆ เพราะหลังจากถ่ายแบบเสร็จปุ๊บ พวกเธอก็ต้องรีบสวมเสื้อใส่กางเกงขาสั้น รองเท้าบูทสุดทะมัดทะแมง ไปทำกิจกรรม ปีนหน้าผา และปลูกป่าชายเลนกันต่อทันทีค่ะ แม้ไม่สวยไม่อึดทำไม่ได้นะคะเนี่ย
รู้สึกรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ใช่แบบที่พูดอะค่ะคือว่านางแบบไม่จำเป็นจะต้องสวยอะค่ะคือนางแบบไม่ว่าจะไม่ไม่ว่าจะท่าไหนหรือว่ากิจกรรมอะไรเราก็สามารถแสดงความเป็นนางแบบออกมาได้ทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ ก็อันนี้ก็จัดเป็นเหมือนกับว่า วันนี้ที่มาเอ่อตั้งแต่เมื่อวานเลยนะคะ ที่ไปปล่อยปูแล้วก็ มาปลูกป่าชายเลน ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่แปลกที่นางแบบจะมาทำค่ะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับปล่อยปูเนี่ยก็เป็นการทำบุญ ซึ่งนางแบบก็คือมนุษย์ เอ่อก็จะต้องมีการแบบทำบุญไถ่บาปนะคะ ช่วยเหลือสัตว์ แล้วก็การปลูกป่าชายเลนเนี่ยก็เป็นการแบบว่าช่วยเหลือสังคม ซึ่งนางแบบก็ ทำได้ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเป็นกำลังใจและร่วมลุ้นว่าใครจะได้เป็นสุดยอดนางแบบ Elite Model Look Thailand สองพันสิบ ซึ่งในวันเสาร์นี้ก็จะทราบผลกันแล้วค่ะ หลังจากนั้นจะมีการนำเทปบันทึกภาพค่ะไปเผยแพร่ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ห้าทุ่มตรงเป็นต้นไปทาง Modern Nine ที วี วันนี้เราก็เลยขอปิดท้ายข่าวกับภาพความเซ็กซี่ของเหล่านางแบบ และทะเลสวยๆของเมืองกระบี่ก็แล้วกันค่ะ
โอ้โห เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วนะคะ เชื่อว่าหนุ่มๆ หลายๆ คนค่ะ คงอยากจะไปเที่ยวที่ทะเลกันบ้างแล้ว แต่ว่าต้องขอแสดงความเสียใจนะคะ เพราะว่าพวกเหล่าเหล่านางแบบเนี่ยเขากลับกันมาที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ คงจะต้องรอดูนะคะว่าสุดท้ายแล้วค่ะ สามสิบ คนนี้ใครที่จะเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ที่จะได้เป็นนางแบบบนเวที Elite Model ประจำปี สองพันสิบ นี้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมสนุกกันในค่ำคืนนี้ค่ะ อีกสักครู่เดียวนะคะจะมีทีมงาน Mango Garden ติดต่อคุณกลับไป พร้อมกับแจกเสื้อยืดสวยๆนะคะ เรารักโลหะปราสาทเสื้อยืดสีขาวตัวนี้ไปให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลยละค่ะ เอาละค่ะ และสำหรับช่วงเวลาต่อไปนะคะ พบกับช่วงเวลาของ Music One จากนั้นตามติดมาด้วย Mango Bango ค่ะ คุณจิ๊บวรรณสิริสิริวัลจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น ติดตามชมกันให้ดีค่ะ วันนี้เวลาของ Mango Garden หมดลงแล้วนะคะพอลลี่ Mango และทีมงาน Mango Garden ทุกคนต้องลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
เอ็น เอ เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายค่ะ
ณวันนี้ที่ที่เราได้ฟังข้อมูลทั้งสองฝ่ายนะฮะส่วนตัวเฮียเองเนี่ยเฮียก็จะมีข้อมูลอื่นๆนะครับที่ที่ไม่ได้มาจาก ฟิล์มนะครับแล้วก็ข้อมูลที่ ไม่ได้ฟังจากแอนนี่นะครับเราก็จะเห็นว่า มันมีข้อมูลที่ไม่ตรงกัน นะครับ ส่วนตัวเฮียเฮียคิดว่าจริงๆแล้วมันเลยจุดนั้นมาแล้วนะครับ เรื่องราวต่างๆผมคิดว่ามันเลยเถิดมาถึงวันนี้เนี่ย ผมคิดว่า ทำเรื่องวันนี้ให้มันดีที่สุดนะครับแล้วก็ถูกต้อง ยุติธรรมเพื่อ ให้ฟิล์มได้ใช้เวลา จากวันนี้เป็นต้นไปไปจัดการชีวิตนะครับจัดการปัญหาต่างๆนะครับให้เรียบร้อยก่อน แล้วเรื่องอื่นค่อยมาว่ากันคืออย่างนี้ครับวันนี้